สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิดานิ Soap Expert นะคะ วันนี้ครูดานิก็นะคะก็จะมาตอบคำถามให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่รักในการทำสบู่และสนใจในการทำสบู่หรือใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำสบู่ หรือใครก็ตามที่มีปัญหาในการทำสบู่แล้วไม่รู้จะถามใครนะคะ ถามครูดานิเข้ามานะคะ ถ้าถามกันเข้ามาแล้วครูดานิเอามาตอบในรายการนี้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าคุณอยากจะถามส่วนตัวนะคะ มีที่มีค่าปรึกษาส่วนตัวนะคะ เออ มีค่าปรึกษาส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะรู้คำตอบแบบฟรีๆ ถามครูดานิเข้ามา ครูดานิจะถามแล้วเอามาตอบคุณในรายการนี้แบบฟรีๆกันไปเลยนะคะ แต่เป็นการ จับฉลากขึ้นมาตอบนะคะ อ่าคำตอบคำถามต่อไปสำหรับคุณอ้อมค่ะ คุณอ้อมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถามครูดานิมาว่าครูคะ หนู ได้ ดูคลิปของครูมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ ในช่อง YouTube นะคะ หนูสงสัยว่าส่วนผสมต่างๆในการทำเบสที่นอกเหนือจากน้ำมันหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะนะคะ คุณตุคุณอ้อมเนี่ยนะคะ เป็นลูกศิษย์ครูดานินะคะ โรงเรียนคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางกับครูดานิได้หัดทำเบสไประยะหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็อยากจะซื้อส่วนผสมต่างๆในการทำเบสนะคะ ส่วนผสมในการทำเบสก็จะมีพวกสารต่างๆ เช่น สารเอ่อกรดไขมันต่างๆอะค่ะ เช่นกรดลอริก กรดไมซิติก กรดสเตริก พี จี กลีเซอรีน โซดาไฟ นะคะ แล้วก็ แล้วก็อะไร แล้วก็อะไร แล้วก็ ที อี เอ ส่วนผสมพวกนี้เป็นส่วนผสมที่ทำในการทำเบสใสเบสขุ่นเบสสมุนไพรนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ไหน คุณอ้อมพิมพ์เข้าไปใน Google เลยค่ะ แล้วพิมพ์คุณอ้อมอยากซื้อสารอะไร เช่น คุณอ้อมอยากซื้อสารลอริก คุณอ้อม เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่ากรดลอริก หูมีร้านเยอะแยะมากมายขึ้นมาขายกรดลอริก คุณ คุณอ้อมติ๊กเข้าไปอยากซื้อร้านไหนเปรียบเทียบราคาร้านไหนถูกสุดซื้อร้านนั้นกันมาเลยนะคะ คนขายเยอะแยะมากมายนะคะ แล้ว แล้ว สารตัวอื่นเช่นสเตริก ไมซิติกก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่ากรดสเตริกก็มีร้านขายเยอะแยะมากมายนะคะ นี่คือคำตอบที่ครูดานิจะบอกกับคุณอ้อมนะคะครูดานิไม่ได้เจาะจงว่าต้องซื้อร้านไหนนะคะก็ซื้อในพิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์สารที่เราต้องการคุณก็จะได้ชื่อร้านที่เขาขายกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะส่วนน้ำมันซื้อที่ไหนซื้อที่แมคโครซื้อที่โลตัสนะคะหรือจะพิมพ์เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าน้ำมันทานตะวันก็มีร้านขายเยอะแยะมากมายนะคะนี่คือแหล่งซื้อที่ครูดานิหาซื้อมานะคะเราไม่ต้องไปกังวลเลยมีคนขายเยอะแยะมากมายในการทำเบสสารในการทำเบสนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าคุณอยากจะทำเบสได้เหมือนคุณอ้อมถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองลุกขึ้นมาทำเบสลุกขึ้นมาทำสบู่ครูดานิแนะนำคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะคอร์สนี้เป็นคอร์สที่จัดเต็มนะคะคุณสามารถสร้างชีวิตได้จากคอร์สนี้นะคะทำเบสขายกันไปเลยทำสบู่ขายกันไปเลยมันคุ้มค่ามากเลยนะคะครูดานิมีคลิปให้คุณเรียนรู้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบคลิปหนึ่งร้อยสามสิบคลิปกันไปเลยมันคุ้มสุดคุ้มนะคะใครอยากทำสบู่ได้ใครอยากทำสบู่เป็นสมัครคอร์สนี้เลยนะคะคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางแล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอยากหน้ามือไปหลังมือเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ในรายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิดานิ SOAP Expert ค่ะ